wow bản này bà luôn rồi nó, bỏ clipออกมา bản này cả day, phu ừ. uh. lông yeah. bầy nhang tháo năn, bo lông bầy nhang lông bầy nhang, oh. mót nhai đó nhai đó uh. cổng ngơi, cổng ngơi, người ừ. bà luôn ừ. ah. người, yak men nhang pha bún cả day, nhã gấp khảo là xong cái an tiếc, ah rồi nó Pino. เปิดคีเปิดภาพมาเมื่อนี่ก็อยู่ทงให้ทงหน้าเด้อปาุู้ไงเนาะมากลุ้เงยกลม้เงยอยู่ก็พอบุญพี่น้องเลยพี่ลงมาเป็นสมุงเลยฮะก็ได้ครึ่งหนึ่งทางพี่ทางเอ็นิวก็ได้มานึ่เอาน้องให้ตุยก็ลงมาซอยพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะฮุบห้าให้งวัวทางนี้ทางพ่อกับแม่ก็เป็นคนลกปารู้ไงนเนาะให้นี่พี่ดึกก็ดีได้พี่น้องเลย ล็อกเงี้ยโมวันโมวัยยูผูแมนเบิร์ดเขากับหนามันดูซ้ำกันป้าลุงไงเนาะอาก่อนอื่นก็สบายดีเด้อป้าลุงไงเนาะสบายดีและสวัสดีป้าลุงเอฟซีกันเบิร์ดสุขสุขคนพี่น้องเลยยินดีตอนฮับเข้าสู่ช่องยูทูปแม่น้องนิวอีกคือเก่าคือเดิมวันนี้ก็ได้เนาะถ้าที่เอานิวก็ได้หนูเราต่ำคณะทางนี้หาเก็บหน่ะ ไปหางัวไปลุงเลยเนาะใส่ล่อเราก็นด้โดยเอาน้องเมื่อให้มีตุยล้วก็มาเฮ็ดเบียกช่ยพ่อช่ยแม่บบนี้ลูกสาวกันเลย้า่าแม่อินโลกอ่าก็ขอบุจามีคนเจ็บหนาเราไปูเลยเอาหนาโดยแหงวะหนาแห้วก่น้โดยโอ้โมเทลูกสาวกนลูกชายกัเมื่ออยู่น้ำม่ตุยพี่น้องเ้ยไปอยู่น้ม่ตุย มานำเหนืเมื่อแล้วยังมานำเห็ดนพอกเมื่อมาเห็ดพอกก็แม่เห็ดเวียยเด้ดีเลยพี่น้องเด้อเลยข้าวก้อนพี่น้องเลยขวบข้าวว่าอะไรยากระไรยาลายพี่น้องเลยเนาะบ่ได้อันมันอันตรายโพดกปลาลุงเลยเนาะการเสี่ยสียากะเลยบ่ให้ยสีพี่น้องเลยเนาะเพราะว่าเฮากิน พักขยงขย eng ว่าลุงเหรอเนาะแต่กะงัวเขาตัดหญ้าให้งัวแนยยันเป็นอันตรายตัวคนเลยไก่งัวก็เลยบริสิทธิ์พี่น้องเหรอเนาะก็เลยลรคเอามีอยู่พี่น้องเหรอเนาะลำไห้ลำไรบางไห้กับบุคคลมีให้หลายมันเกิดลายเกินเขากับโรคออกน้ำพี่น้องเลยเป็นยก็ได้เป็นพระเอกคนหญ้าให้งัวทางนี้ เสือกันย่ากับบอสไซด้วยดีแต่ว่ามันบดเนาะเสือกี่ดอยน้อลงซอยลูกซอยทางพบุรุษก่อนบบบนี้ด้วยไล่ได้พี่น้องเยให้นี่ลกบุกไปบอมาตั้งกล่องไว้ก่อนเด้อปลาลุงเลยแมงนิ่วก็ได้ งอันพอเถองอันพังหนาอันเนาะเพราะว่าให้นี่บอได้ใส่พูนอันนั้นเว้บอได้ใส่ปุ๋ยใส่แต่พูนคอกพี่น้องเลยเนาะสบายดีเด้อไปรู้ไงเนาะใส่แต่พูนคอกะหงามงามพี่น้องเลยโว้ยไก่ไก่เปลี่ยนใกล้ทางเนี่ยทางงัวทางควายงามนะ ไปกันสิมั่วๆเลยเด้อพะลุงแรงบรรยากาศก็ฝนต้นคนต้นเนตกอน้อยคนต้นี่เนื้อขับปุ้นเนื้อเนาะจะพะลุเหมืนกับห้องคือกันอยู่บ่าพะลุงเนาะทางบ้านเั้งห้องหนื้อขับปุ้นแม่มีบุกมาเล่นแต่ว่าเราเล่งไปน้ำพี่น้องเไปเลี้ยงนิวกันนะลุกไปน้ำ ลวังไปน้ำนี่ตามพอบุญมาบุมีมาเพ่กุญกระดึบกระดึบตามมาตามมาอยู่พืนอนเนี่ย แม่บนอะไรอย่าลายวัดเขายุบลูกงัน่ไหอแมจะมั่งลุกอย่ม่ชวนแกจพอบุญมนุกนีเม่นให้มดี่มโอ้ยดีใจได้พีเยเนาะลูองนีเนาพูดจะมาก่นขายนมเลยใจเด้อเด็กลเลย กอขาวนี่บโขึ้น,นเ,เลยพี่น้องเนาะบตกอเลยขอให้ลูกลลเด้อขอให้ีามพัฒนานลูกเ <c oughs> นาะบอะไรลอะไรได้าลงเวลากระร

nhiêu kiếp kể từ mày nào đem để mày nằm kèm mày nào khi nào nhằm kèm mày nào nó kèm kẹp kèm mày nào nhằm nào nhằm kèm mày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  nào nhằm Uh. Bao ngoài bây giờ mọi người bay yêu bay được bay bay vào luôn bay Thì bọn này bay vào luôn bay bay Khăn bay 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 ốt bay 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 Ui, bay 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 vào luôn bay bay Thằng mù bay bay sư cần đi bay bay Nó เหงื่บนนี่น้อเฮ้ยนี่ยอันเข่าบกขึ้นเลยมาลกออกแล้วบัดสว่างได้ผูกยังไงลกออกได้ก็มีแห้งแน่แล้วกันคล้องไว้ก่อนไปุงไง ขนาดเฮ้ยหีุดยื้เขากันเนาะทันมีักแก็ใ่ยืนนด้เนาเว้ยนมีักาอย่างนีหยาบลุกแน่หยาบุ่นแน่หยาบุ่นเนาะแก้ลูกนีแน่หยาบุ่นหยาบเาะข้งายสิหยาธนูฮะหยาธนูออกไปอายังมาคือธนู ป้านใครเพื่อปแมเพายุวนยานห้งพิจด้อห้องพิดาิงจ้พูแมวไปพายห้อานเยครับยานนะี่ไงปูแมจะจะอใจพิดารมันได้ให้ห้องานธนุแบบงนงากรพุนนี่คือกรพุ้นนี่เนี่ยแคคือกพุ้นนเรามันคือธนู

มีบ่อห่งนี่นะพักมีจะมากแนเเล่วๆมัยังไนาลกาอีกตัหน้าเอ้ห็ดนาเห็ดเท่าขึ้นเล่าขึ้เล่าก็ได้ัแล้วนะ แล้วเนาะฮู้เนาะแน่เต้นกางวานพี่น้องเนาะใส่กุดก่าน้ำหน้าบ่ายน้ำหน้าแล้วก็พักพาเที่ยวบ่ายเที่ยวแล้วเลยจ yup. ังงี <c <c ้เลยพักพนี <c <c ่บ่าเนาะเที <c <c ่ยวแล้วก็ได้กินข yep ่าวเที Some ่ยวแล้วก็ได้พักพนที่หาเดือนบุ้นแล้วฮู้เนาะอ้อนพักงี้

mày em mày nó nè, mày hôm nay mày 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 được mày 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 rồi mày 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 cái gì

Nói chung là Nói chung là Sông nông này nọ Làm hay à. uhm. uhm. chạy Đứng ừ. Đẹp

คนอ,องวัวนะ <laughs> อจะอดูกสาวกะมาใส่หมวกแล้วแหละมันแดนดเรยบ้บนี<ม>้ปึ๊บข้าเล้วฮันอูลูกไปเลยอูลูชาวให้ซาวนาเห็ดให้นเป็นทุกอย่างลูกเอ้ยชุช้ๆ เรนยวงัว,วก,กระถาเล่าอยู่ข้าวว่ะข้าวเดินไปลุงเลยหอย,ย,ยแล้วโตคณะเลยแดดแล้วบานีนปลาลุงเลย เก่งนะคุณเก่งโตขนาเก่งตขนาโอ้เมือ่อเนะอะไรนะหนั <c oughs> กมพราะมนีนะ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 ตุมนี้นะฮนะนะีนะ่ต้ั้นนีมั

ให้สวยผู้อมันแบบว่ามันลายยอนะ

ีปันา่แม่แนีไปนมา่ะขาา้างประตูเขาเพื่อนกับนงมาอยู่หมอกล้ารบอหมอกนงค่ำนะ แล้วก่อนเนี่ยเขาวัวเขาตลอดพี่้รงเลยวัวง้วเขาเปิดประตูเองก็ได้บอลลุงเอ้งานคนอื่นมันง้อเขาหรอ

สวาสดีสวาสดีดยพูนลูกสาวกันนะด้วยด